ต้องรีบเข้าบ้านต้องรีบเข้าบ้าน ข้างนอกมันอันตรายน่ะ โอ้สวัสดีทุกคน นี่ชายก็อยู่ที่บ้านชายเกิลนะที่ริมทุ่งหญ้าสวรรณาแต่ว่าชายก็รู้สึกว่าแถวนี้มันดูไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ชายก็ว่าชายก็ต้องรีบเข้าบ้าน ชายเปิดประตูก่อน เชิบ เปิดเสร็จแล้วก็ต้องรีบเดินเข้าเชิบเพิ่มเพิ่มเออมันเป็นประตูล็อกสองชั้นน่ะ เดี๋ยวชายก็ขอเปิดประตูสักครู่เธอเพิ่ม โอเค เข้ามาได้และ แล้วก็ปิดประตู ปิดประตูตรงไหนแฮะ เอ ดูท่าแล้วมันน่าจะต้องปิดจากข้างนอกนะ แต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้แล้วแหละ เชิบเชิบ โอ้ โอเค ตอนนี้ชายก็ก็อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาอีกหน่อย นี่ทุกคน เวลาอยู่นอกบ้านน่ะ มีใครรู้สึกว่าไม่อันไม่ปลอดภัยบ้าง ชายก็รู้สึกอย่างนั้นเลยน่ะ แถวแถวนี้ นี่เป็นรอบบ้านของชายเกิลเอง ตู้คาแบบว่าลังของที่ชายเกิลย้ายบ้านมายังวางเต็มอยู่เลยน่ะ ก็เลยเอาแบบว่ามาช่วยป้องกันรั้วบ้านชายเกิลอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้แบบว่ามันปลอดภัย ชึบชึบชึบ นี่นี่นี่เราก็จะเข้ามาในบ้าน บ้านหลังนี้ชายก็ก็ยังแบบว่ามีของอะไรไม่ครบเท่าไหร่นะปิดประตูเรียบร้อย ฮ่า ทีนี้อยู่ในนี้ก็จะปลอดภัยหายห่วง นี่เลย น้ำพร้อม เครื่องดื่มพร้อม ผลไม้พร้อม นี่ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศเบาๆที่มีโซฟาพร้อมโต๊ะกินข้าว แล้วก็เวลาง่วงนอนเราก็จะเข้าไปนอนในนี้น่ะ หรือแบบอาจจะใช้เพื่อป้องกันอันตรายเป็น แคปซูลที่นอนแบบว่า ไม่มีใครสามารถทำอะไรเราได้ถ้าเราอยู่ในแคปซูลที่นอนอันนี้ ทุกคนใครชอบบ้านหลังนี้ของชายเกิลบ้างน่ะ คิดว่าชายเกิลจะสามารถเอาตัวรอดจากตัวประหลาดหรืออะไรใดๆอย่างได้หรือเปล่าเมื่ออยู่ในบ้านหลังนี้ ถ้าคิดว่าบ้านหลังนี้ชายเกิลจะปลอดภัยกดหนึ่ง แต่ถ้าคิดว่าอยู่ในนี้ก็ไม่ปลอดภัยหรอกกดสอง เอ๊ะ แต่ว่าจะว่าไป ชายเกิลว่าน่าจะปลอดภัยนะ มีการป้องกันหลายชั้นซะด้วย กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง เอ๊ะ ดูท่าแล้ว บ้านหลังนี้น่าจะปลอดภัยจริงๆ เพราะว่า ไม่ใช่อะไรนะ เพราะมันไม่มีสัตว์ประหลาดนั่นเอง <laughs> ชายก็จะสามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้อย่างสงบสุข เอ๊ะ ว่าแต่จะกินอะไรดีนะ กินแตงโมกินน้ำ เออหรือหาอะไรในตู้เย็นกินดีน่ะเชื่อพึบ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  กินอะไรดี จะว่าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนได้มาพักตากอากาศ โอ้ มันมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง เอ๊ะ แต่ว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรเออ อะไรผ่านหน้าผ่านตาแวบๆเออเหมือนแผ่นดินไหวเออเออแผ่นดินไหวแผ่นดินแผ่นดินไหวหรือเปล่าเออเออเฮ้ย เออหลังคา เยอะอยู่ดีเหมือนเหมือนหลังคาจะรั่วเออเออเกิดอะไรขึ้นเอออะไรเออเออเออเอ๊ะ เย้ย ว้าว บ้านเปิดประทุนเออแล้วนั่นโอเคตายตายแล้วอะไรน่ะแต่แต่แต่แล้วแต่แล้วระหว่างนี้ระหว่างนี้ฉันก็เข้าที่กบดานก่อนเเพอเพอ เข้าที่กบดานปลอดภัยแล้วเออเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรน่ะ เย้ย เย้ย มัน มัน เอ๊ะ อะไรมันกำลังพยายามเย้ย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 พยายามกัดกิน
บันนี่มาช่วยแว ว
เออ
จ้าบันนี่มาช่วยแล้วดึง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 ออกไปจากบ้านชายเกิลนะ
เออเออ เฮ้ยฉันก็อยู่ใน
นี่ไง
ที่กบดานเออว้าวอีกนิดเดียวฉันก็จะโดนขย้ำ
กลับไปไม่ได้เลย ต้องทำยังไงดีน่ะ
ไม่กล้าออกจากอุโมงค์นั้นเลยนะ
ว้ายว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
เยอะเออ เออเออเออ
โอ้โหโชคดีกระโดดทัน
เออฉันก็ดูแล้วเหมือนบันนี่ต้องการความช่วยเหลือฉันฉันก็ได้ยินเสียง
โอ้โหโอ้ว้าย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  ว้ายมันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้ว
เออเออ บันนี่รีบเข้าบ้านแล้วบ้านนี้ป้องกันได้
เปิดประตู เปิดประตูเปิดประตู
เย้ย
ไม่ได้แฮะ
กระโดดเข้ากระโดดเข้าเลยปีนเข้าปีนเข้าเออ
เข้าทางไหน เจาะรั้วเจาะรั้วเจาะรั้ว
เออเออเออ
โอ้
เออเออมาอยู่ในบ้านมาอยู่ในบ้านมาอยู่บ้านฉัน ไหนแล้วเออ
เข้าไปได้เข้าไปได้ติดติดรั้วอยู่
เออเออเออ
โอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าทางไหนชายเกิล
เนี่ยรีบเข้ารีบเข้าตัวบ้านนี่นี่มาทางนี้มาทางนี้
ฟึบฟึบฟึบ
เออนี่นี่เพื่อความปลอดภัยเราต้องอยู่ในเออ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 
เอ่อ
อยู่ในนี้
แล้วเข้าไปคนเดียวเลยเหรอ
อ่ะมันมีสองอันนะเข้าได้ทั้งสองอันเลย
แล้วมันจะเข้าไปยังไงมันที่เข้าไม่ได้อ่ะเนี่ย
อ๋อเหรอโอเคโอ้ยตายแล้วออกมาใหม่แล้วก็แบบว่าได้
โอเค
ไม่รอดแล้วชายก็ว่าชายก็โดนกิน เออเออฉันก็เริ่มรู้สึกได้ว่าชายก็อยู่ในปากมันนะอ่ะแต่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 
อ่าฮะบันดีรอดอยู่
แฮ
<laughs>
แฮแฮไม่รอดแล้
โอ้ชายเกิลไม่รอดแล้วเหรอทำยังไงดีน่ะ
ว
ให้ตายเถอะ
โอ้
เจอตัวอะไรไม่รู้นะพาชายเกิลหนีก่อนดีกว่าศพชายเกิลอยู่ไหนน่ะ
โอ้ เอออยู่หลังบ้าน
โอเค let's go วิ่งอึ๊บตึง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 
เอ้า มันนี่เธอระวังมันงาบ
ว้ายทิ้งชายเกิลไว้แล้วว้าย
อ่ะเออ เอ๊ะบันนี่เธอกำลังช่วยซ่อมบ้านให้ฉันอยู่เหรอ
ใช่แล้วชายเกิล
โอ้ หลังจากที่หลังคาถูกไอ้เจ้าตัว Grumble ยักษ์ตัวนั้นจัดการไป หลังคามันก็เป็นแบบหลังคาเปิดประทุนขึ้นมาเฉยเลย โอ้ โอ้
แต่ไม่ต้องกังวลเราขึ้นไปข้างบนได้ชายเกิล
เฮ้อโอ้ยนี่มันมี ว้าว บันไดขึ้นสู่สวงสวรรค์
ไปเร็วปีนดีๆ
โอ้ติด ติด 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 เออเออ กำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไป
อืบชึบ เฮ้ๆถึงแล้ว
โอ้
ชึบ
เธอปีนไวมากเลยแฮะ
เข้ามาในบ้านดีกว่า
ว้าว นี่มันบ้านหลายชั้น บ้านในบ้านในบ้านในบ้านอีกที
เปิดประตูให้แล้วมาเร็ว
เออเพิ่ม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 โอเค โอเค โอเค โอเค
ปิดประตู
โอ้
คราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเจ้า
รู้สึก
Grumble แล้ว
ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมอีกน่ะ
ฟาบ ลาก่อน
<laughs> เข้าไปนอนอย่างที่ปลอดภัย
ใช่ก็ว่าแต่เราติดกล้องวงจรปิดไหมนะ
ฉันติดไว้เรียบร้อยแล้วน่ะ
แต่ถึงไม่ติดเราก็ได้อยู่นะบันนี่ว่า
ใช่เลย เราสามารถมองเห็นมันได้อยู่
โอ้ บันนี่มองไม่เห็นแล้ว ชึบ โอเค
โอ
ฟึบ
เค
เข้าบ้าน
อุ๊ปส์
โอ้ใช้ก็ทำไมเธอไปอยู่บนนั้น
เออ ฉันแค่ออกจากไอ้เจ้าตัว
แคปซูลเหรอ
แคปซูลที่นอนเอง มันก็แบบว่าพาฉันขึ้นมาข้างบนเลยนะ แต่ว่าไปข้างบนวิวดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่บันนี่เธอลองขึ้นมาดูส
โอ้บันนี่ขอไปดูด้วย เชิบิ ว้าวแล้วเจ้ากระโบไปไหนแล้วน่ะ
เอ๊ะ ฉันก็ไม่เห็นเลยน่ะ
แปลกมากปกติมันไม่เคยทิ้งพื้นที่เลยนะ
เอ๊ะ หรือว่ามันคิดว่าเราคงไม่กล้าเข้ามาแล้ว
โอ้โอ้โอ้เหมือนจะสั่น
เย้ย
ว้าวมันขึ้นไปได้ไงน่ะ
เอาดีดีมันก็โผล่มาน่ะ โอ้มันแต่มันกำลังพยายามทำลายชั้นกลางอยู่ โอ้บ้านเราอยู่ชั้นบนสุดคงปลอดภัยน่ะ
หายห่วงหายห่วง
ทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ชายก็ด้วยกันกดไลค์กด subscribe หน่อยนะ ให้ใช้บ้านของชายก็แบบบันนี่รอดพ้นจากไอ้เจ้า Grumble
เออใช่ก็ว่าแต่มันมีหลายตัวเหรอ
เออ เออตอนแรกฉันเจอมันแค่ตัวเดียวน่ะ
เออมันพยายามจะพังบ้านอ้า
เย้ย เอ้า เจ้า
เออ
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้
ไม่รอดนะ
ตกจากที่สูงก็แบบว่า เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
เออบันนี่ขอระเบิดบ้านเลยละกัน
เอ๊ะ จัดการมัน
บันนี่กำลังระเบิดอยู่ ดึม
ว้า
ชักกระเดี่ยวชักกระเดี่ยวชักกระเดี่ยวเออชักกระเดี่ยว
เออ เออ
ชักกระเดี่ยว
ไม่เหลือบ้านอะไรเลย แต่ว่ามันก็ถูกจัดการไปแล้วเหมือนกันแฮะ
เออฉันว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะชายเกิล
เออนั่นน่ะสิ ทุกคนว่าแบบนี้มันดีหรือเปล่าน่ะ เออฉันก็กลับมาแล้วฉันก็กลับมาแล้วฉันก็ได้เกิดใหม่น่ะเอาเอาแบบนี้เธอไม่เกิดใหม่แล้วเหรอเจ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 อเพ้อเพ้อ
เกิดใหม่ไม่ไหวเลี้ยว
เอาตัวดำเกรียมเลยน่ะเออ
นี่
ฉันก็ช่วยเอง
ทุกคนรู้ไหมว่าเจ้าตัวนี้มันมาจากไหนมันมาจากจินตนาการในฝันร้ายของชายเกิลนั่นเองมันคือสัตว์ประหลาดที่ชายเกิลไม่เคยบอกว่ามันมาจากไหนมันคือฝันร้ายชายเกิลในเกม
เราบอกน่ะ